ปอง สวัสดีจ้า มาสวนเขามื้อนี้ มาอีกมาอีก โอ้พี่เด็กก็สอบเป้าหลาย เดี๋ยวจะไปตักเอาอันหลายๆขี้ควายทำอะไรตักเอากัน ปุ๋ยคอกเขาปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกจะเอาไปปลูกผักอันหอมโบเลยอยุ่หืน
วันจันทร์ครูฮันเน่บอกว่าให้เอาเชือกแดงไป
เออเออเชือกแดงก็ไปซื้อเอาร้านค้าเขานู่น
เอาให้มันถึงตัวเราอย่างเงี้ย
เออไปไปเบิ่งคู่เฮาแห้งแล้วบ่น้ำ
ตอนที่เรา
พอสูบป่าแล้วบอกไปเบิ่งก็เด้อ สองขอบคุณค่ะคุณปอง โอ้ยพี่เนาะอยู่พี่ก็มีบ่ได้มาเอาพี่เนาะ ขี้อันนั้น ขี้อันนั้นอันนี้ ขี้เห็ด เอามาแต่เคาะเห็ดฟางแล้วนี่อันนี้ เอาใส่หยังก็งามคักอันนี้ก็ได้ ขี้เห็ดฟางขี้มันเห็นไหม เข้าเจ้าอันเก็บเห็ดเบิดแล้วเข้าเจ้าขาย สอบละห้าสิบบาท บ่ทันได้มือ ยันมือห้อนเหินค้ำก็เลยไหลอยู่นี่ ไหลเสร็จแล้วก็จะตักขี้ควายขึ้นรถ เอามือปุมาเพชรมาโถอยู่เหิน เอาแห้งแล้วบ่นี่ เอา มันป่ามันพ่องมป่าหรอวะพุ่นน่ะคลองนี่ พอสูบหรือบ่ยังไปเบิ่งใกล้ๆก่อน เดินไปเบิ่งใกล้ๆก่อนป่าหลายๆเด้อระวังยามฝนหั่น บ่แม่นน้ำแห้งปะมันเบิดแล้วบ่ ขอบคุณค่ะคุณปองสติกเกอร์ขอบคุณหลายๆค่ะ ซักผ้าซักแพรแล้วจึงได้ออกมา บ่ออกมาก็สิบ่ได้ขี้ควายไปปลูกมัน เอาดินใส่กระถางไว้หลายมื้อแล้ว ยังบ่ทันได้ปลูกอยู่ ก็น่านได้กินแล้วเนาะจังสิ อู้นั่นดิ นั่นอะไรปู ยังอยู่บ่ทันได้แห้ง ปลาหลายแต่ว่าเขาทิ่มงาปามลง นี่ นี่ คุณอะ ปลา บุบะบุบะพุ่น ปลาบอน ยังบ่แห้งมีสามคู่ สามคู่สี่คู่อยู่ได้อยู่ในน้ำ เพราะว่าขุดคลองอันนี้เอายก ยกพื้นปูปามเนาะ เลยได้คลองหลาย มีคลองเยอะ มีปลาเยอะ ปุ่นน่ะอู้ป่าไหม ปุ่นน่ะกบกับกระด้องลง จวมลงเลย
รูอะไรอ่ะ
อือป่าเนาะ ป้าจะพาเดินไปดู
เด็กรูอะไรอ่ะ
ดู รูปู อย่าไปจกเด้อ อย่าเอามือไปแย่เด้อ
ไงแม่ปู
ฮะ ไหนไหนโอ้นั่นเดปู บ่เห็นมืด
เห็นไหมเห็นไหมไหน ไหนมันงมมุมดับแล้ว
นั่นเดนั่นเดนั่นเดตัวนึงนั่น
ยังไง
ยังไงอีปูอีปูอีปูสองตัวสามตัวโอ้ปูหลายคักเว้ย
นั่นน่ะ เยอะจัง
นั่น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 โอ้ปลากระหลาย โอ้สิพ่องมแล้วตัวนี้
ไงสองตัวปู
สิพ่องมแล้วอันนี้ขอบคุณหกล้านดวงตานะคะ คุณนะบอนบุบะบุบะปาดปลาดุกนี่คุณกระปู กระปูใต้งมเงียมงมเงียมคุณ เอ้ยปูคุณนะ
เออคือพ่อเอง
โดดลงน้ำไปเลย <laughs> ใต้คุณนะ
ลงน้ำแล้ว
ปาดป่าไหม
ฉันหาปลาไม่ปู
ปลาเยอะเลย
แม่ปูใหญ่เอ๊ะเห็นหอยด้วย
มีหอยมีปูมีปลา
นั่นหาปลาปลาปลานี่นี่เห็นปูไหม
ปลา
แล้วก็หอยด้วย
ปลาปลาปลา
ไม่ดูหอย เห็นไหมหอย
เอ้ยมาเบิ่งทางสีสีสี คุณน่ะหอยนู่นใหญ่ๆคุณ หอยเชอรี่
นี่มันใหญ่มาก
เออ
ไหน
ปลาพี่ นกอันนั้นมันบ่มาเห็นซื้อดอกนกปลาห่างเขานกปลาห่างมาเห็นบ่ยังมืด
เต็มเลย นี่นี่ใหญ่มากเลย นู่นนู่นนู่นเออ
ใครจะลงงมปลาใครจะลงเอาลงไหม
ตัวใหญ่มากฮะ
ลงงมไหม
ไม่เอาเด็กเห็นหอยด้วย